สวัสดีครับพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็มานำเสนอนะครับ ผมสิ เริ่มใหม่เลยนะครับการสอนนะครับเพราะว่าสอนไปแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จปานใดนะครับสมาชิกเล่นบ่ได้ปานใดนะครับ ผมจะเริ่มจากเบื้องต้นเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ มาเริ่มพร้อมกันนะครับการตั้งเสียงนะครับการตั้งเสียงผมตั้งไว้แล้วนะครับ สายหนึ่งนะครับสายสอง สายสามครับ อ่าเป็น A minor นะครับให้เทียบเสียงตามผมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับหรือนับช่องนะครับตั้งสายหนึ่งได้แล้วนะครับ นับช่องมาครับหนึ่งสองสาม สี่ห้านะช่องที่ห้านะครับ เทียบเสียงครับ อ่าสายสามครับ หนึ่งสองสามสี่ช่องที่สี่นะครับ ให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับอ่าสายสองหนึ่งสองสามสี่ห้า เทียบเสียงนะครับสายสามหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็จะเป็น เบื้องต้นนะครับเอาง่ายๆนะครับมาหัดการใส่ปิ๊กนะครับ ปิ๊กผมจะจับประมาณ เอียงขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับสำหรับผมนะครับ สำหรับผมผมจะเล่นอย่างสี่นะครับผมสิเอียงขึ้นนิดนึงนะครับเอียงขึ้นอย่างสี่ เขาเอิ้นว่ามันดีดแล้วมันสิบ่คล่องนะครับ อากาศปีง่ายแต่ว่าผู้ถนัดแล้วก็ เอียงลงก็ได้นะครับเอียงลงสี่ก็ได้เอียงขึ้นอย่างสี่ก็ได้แต่ว่าหันตรงๆมันสิดีดยากนะมันสิเคาะ มันสิกอนะครับ การจับปีกเอียงนิดนึงนะครับให้เอียงขึ้นสี่สิบห้าก็ได้นะครับให้เอาสันปีกดีดนะครับ อ่าเฮามาฝึกการใส่ข้อมือใส่ปีกครับบัดนี้ให้ดีดสายเปล่านะครับ มีนะครับมีก็ ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นดีดลง ลา ให้ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงอย่าให้มันคล่องนะครับให้มันติดอย่าให้มันติดมันคล่องนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้มัน smooth นะครับเฮาก็เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับการกรอปิ๊กเฮาเอียงปิ๊กสีมันสิง่ายนะครับ ครับให้มันได้จังซี่นะครับ หรือถ้าในข้อในกล่องก็ อ่านี่คือการหัดให้มันจับปิ๊กได้นะครับหัดให้จับปิ๊กได้ให้ของมือเฮาสะบัดได้นะครับ หัดไปมือละครึ่งชั่วโมงมือละชั่วโมงนะครับ เอาประมาณผมนะครับเฮ็ดจังซี่เดี๋ยวผมคอยติดต่อมันเป็นไล่ทีละนิ้วนะครับไล่นิ้วทีละทีละโน้ตสองสามโน้ตนะครับเป็นอันนั้น อ่าเป็นขั้นตอนไปในการหัดเบื้องต้นนะครับเพราะว่าหากเกิด อ่าให้โน้ตไปเลย อ่าหลังจากการสอนไปมันก็สิมีมีผู้เรียนได้นะครับแต่ว่าก็สิน้อยนะครับผู้หัดใหม่ก็ยังหัดได้นะครับครับผม ประมาณนี้ฝากไว้ฝึกนะครับเป็น ฝึกเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เริ่มจากศูนย์ตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อค่อยมาเพิ่มโน้ตกันนะครับการดีด ผมสิบ่ให้เกินตัวโดนะครับให้สิอยู่ข้อแค่นี้นะครับ ให้มือเข้าคล่องก่อนเราค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับครับผมประมาณนี้ละฝากไว้นำ ไว้ฝึกกันครับ